อุ้ยเอาจริงๆนะพี่เราไปเรื่อยๆเนาะไม่รีบใช่ไหมไม่รีบกลับนะไม่ไม่ขันแก้มอายดอกไม้ใหม่สาวนักเรียนดอกมอปลายยังหักไผ่บ่ทันใดเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะสุดยอดเขารักหนูมากใช่อายน้องยังเรียนและยังน้องอย่ามาอ่อยให้เปลืองใจยังขอเงินพ่อแม่ใส่บ่ทันได้ใบรับรองใจน้องฝากกุญแจไว้กับพ่อยังติดรอวิชาหมอคันสิบอกว่าหักน้องไปทำพ่อเบิ่งก่อนเด้อเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะมาแล้วคุณแม่ขอเด้อน้องขอนำอีหลีอายเฮ็ดแนวใดยกเอามาถึงเฮ็ดไปอายก็เก้อพอเซ็นเซอร์อยู่ทุกวันมีงานมีเงินสาวก่อนอย่ารีบร้อนหารักใครก็ได้นะคำพ่อแม่สอนท่องไว้เป็นภูมิคุ้มกันให้ยันใจครันเมื่อมีคนเคาะประตูหัวใจสาวมอปลายยังอายคำหาให้เจ้าอกหักติดแล้วแกรอบ่ได้อ่านหนังสือเรียนเพื่อเอ็นเข้ามหาลัยแต่อ่านหนังสือใจก็ได้เกรดเป็นน้ำตาเฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะบอกกล้าขออย่ามาทางจอยเดี๋ยวพอคนสีดามันบ่ดีหูบ่จาแต่งหน้าให้บ่าวคุณใช่อายเก็บใส่ตามสระห้ามหัวใจอย่าก้าวล่วงพอสร้างฝันให้ลุล่วงจะมาเว้าใช่ไหมฮะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณพ่อหลานมาจากสิงห์บุรีคุณแม่มาจากไสก่อนอยู่ที่นี่เลยเป็นคนกรุงเทพแล้วด้วยนะคะพระรามสองใช่ไหมคะคุณแม่น่ารักมากๆเลยค่ะ สาวมปลายอายคำหา วิชาอกหักติดแล้วแกรอบ่ได้ อ่านหนังสือเรียนเพื่อเอ็นเข้ามหาลัยแต่อ่านหนังสือใจ กลัวได้เกรดเป็นน้ำตา บอกกล้าขออย่ามาทำจอเดี๋ยวพอเพิ่นสิดามันบ่ดีหูบ่จ้านักเรียนกล้าให้บอกครู ผู้ใดสิลองซอยเนาะวันนี้ ได้ไหมฮะ ใช่อายเก็บสายตาเสดออายห้ามหัวใจอย่าก้าวล่วงพอสร้างฝันให้ลุล่วงจึงมาว่าเรื่องหักงาน อดไปก่อนเด้อพี่ชายอดไปก่อน อย่าใจร้อนเที่ยวมาวอนน้อง อย่าอาย โอ้โห ใครปรบมือขอให้รวยขอให้สวย แล้วก็ขอให้เป็นเศรษฐี แล้วก็ขอให้คุณแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนำนะคะขอบคุณจริงๆน่ารักมากเลย